มาจ้า มื้อนี้พี่น้อยสิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดแกงเห็ดเผิ้งจ้า มีเห็ดเผิ้งขานกยูงจ้า มื้อนี้จ้า ดอกใหญ่ๆ เลย มันมีเห็ดเผิ้งหวานนำจ้า นี่ก็คือพริกแกงของเฮาเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้พี่น้อยบ่มีผักติ้วเด้อจ้า ได้แต่ขามเปียกนี่ล่ะ เอา เฮาเอาพริกแกงเฮาลงก่อน มาเลยจ้า น้ำเดือดๆ ใส่ลงไปเลย นี่ ตามด้วยเห็ดเด้อจ้าเด้อ เห็ดเผิ้งขานกยูง ดอกใหญ่ๆ ไปเลยจ้า มาจ้ะ จัดการลงหม้อไปเลยจ้ะ พี่น้องจ๋า โอ้ย เห็ดอันนี้เพิ่นกรอบๆ เลยจ้ะ มื้อนั้นพี่น้อยก็กินให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้ว กินกับแม่เนาะ แซ่บ ก็เลยซื้อมาอีก มาเด้อจ้าเด้อ เขี่ยเพิ่นลงจักหน่อย พี่น้อยสิใส่ผงนัวกันเด้อ ตามด้วยปลาร้าเด้อจ้า นี่จ้า ปลาร้าจ้า อีกจักช้อนหนึ่ง สิได้นัวๆ เอาละ รอให้เพิ่นเดือดเนาะ ปิดฝาไว้ก่อนจ้า มาจ้า ขั้นตอนสุดท้ายเฮา น้ำมันเดือดเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคือใส่ผักอีตู่จ้า ใส่ผักอีตู่ก็เป็นอันเสร็จสิ้น โอ้ เดี๋ยวก่อน ตอนแรกพี่น้อยลืมบอกว่า คันแกงเห็ดหลายอย่างนี่ เฮาต้องใส่เม็ดข้าวสารนำเด้อจ้า นี่ นี่ ใส่เม็ดข้าวสารนำจ้ะ กำใส่เลย ถ้าเม็ดข้าวเปลี่ยนสีเป็นสีแดง เฮาจั่งกินบ่ได้ มันเป็นเห็ดเบี้ยเนาะจ้ะเนาะ ป้องกันไว้ก่อน มาจ้า ผักอีตู่ลงไปเลยจ้ะ นี่ เรียบร้อย คนให้เข้ากัน แซ่บแล้ว ไป เฮาไปกินกันเลยจ้า มาจ้า มากินเห็ดเผิ้งขานกยูงนำพี่น้อยเด้อจ้าเด้อ พี่น้องจ๋า มื้อนี้มีหลายอย่างเลยจ้ะ ก็มีแจ่ว แจ่วพริกสด พริกเผา บ่แม่นพริกสด พริกเฮาคั่วเนาะ แล้วปลาร้า แล้วก็มีผักหลายอย่างเลยจ้ะ มีพริกหวาน มาลุยกันเลยจ้า ข้าวเหนียวเฮาคือเก่า พี่น้องจ๋า มาเด้อ นะ ดอกนี่แหมพี่น้อง เผิ้งขานกยูง เนี่ย ใส่แล้วเด้อ แซ่บแฮง มาจ้ะ มาแซ่บนำพี่น้อยเด้อ แจ่ว แจ่วพริกขั่วใส่ปลาร้า นึ่งบักขาม แซ่บๆ จ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ๋า ปลาร้าบ้านเฮานี่ล่ะ โรยลงไปเลย ดอกใหญ่ๆ เลย คิดฮอดแม่เด้ เบิ่งแหน่ โอ้ย <laughs> เห็ดผึ้งนกยูงขายาวแซ่บเนาะจ้ะ กรอบ พี่น้อย ฉีกปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ ปลาร้านัว ปลาแดกปากกีเดิด คนไทยเอิ้นปลากระดีจ้ะ เนาะ เต็มมือดีละ ข้าวติดมือ นี่เลยจ้ะพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ มาเลยจ้า กินข้าวนำพี่น้อยเด้อ มาแซ่บนำกันเด้อพี่น้อง ช่วงนี้เห็ดป่าก็ออกหลายเนาะ ไปหาก็ได้อยู่ แต่ต้องไปแต่เดิก พี่น้องเพิ่นไป หมากเต้าหวานหวาน เนี่ย เห็ดปวกก็แซ่บคือเพิ่นว่าอีหลี สีกปลาแดกนี่นะ มาจ้ะ แซ่บแฮงแฮง มีแจ่ว นี่ขาม มะขามเปียก เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บนำพี่น้อยเด้อจ้า มื้อนี้แซ่บแฮง โอ๊ย เดี๋ยว ซดน้ำก่อน แกงเห็ดแซ่บ จ้ะ โอ้ แซ่บ พี่น้องจ๋า มื้อนี้พี่น้อยพาแซ่บก็พาพี่พาน้องมากินแกงเห็ดผึ้งขานกยูงเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มีเห็ดผึ้งหวาน มีแจ่ว ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่รับชมคลิปพี่น้อยพาแซ่บ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากติดตาม ฝากกดกระดิ่ง ให้พี่น้อยพาแซ่บแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า